กินข้าวนอกบ้านกันครับ ที่บางแสนครับ น้ำขึ้นนะครับตอนนี้ครับ น้ำขึ้น กว่าเที่ยวที่แล้วที่มานะครับ ทรหดมากครับ เดี๋ยวดีๆลูก สอบเสร็จแล้วก็เลยพาลูกสาวมากินข้าวที่แพครับผม นะครับ วันนี้เราพามากินที่แพน้องนุชนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อยแพน้องนุชนะครับ เอาเลยนะครับ มีล่องแพด้วยนะครับ ถ้ามาเป็นหมู่คณะสามารถล่องแพได้นะครับ น้ำตอนนี้น้ำขึ้นสูงจนถึงตลิ่งเลยนะ ชิวๆมากครับชิวๆครับ นั่งได้ละลูก บ่ฮอนดอกบ่ฮอนดอก วันนี้วันอาทิตย์ โหแพนู้นคนเต็มเลยครับ อาหารน่าจะอร่อยน่าดู แต่ตรงนี้ไม่มีครับมีโต๊ะเดียวนะดูมา ฝั่งนู้นจะเป็นเขาเป็นเขื่อนนะครับ ฝั่งนู้นครับ แล้วเราพามากินข้าว ข้างนอกแล้วก็จะมีแพตรงกลางโอ้ สองลำนะครับ
เอาการนั่งเลย
เอาการมาจับ
อ๋อจะนั่งเหรอ ตกน้ำเด้อ ตกละ กดละ
สวยอ่ะคือมันย้อนแสงค่ะ กูอยากด่วนลงถอยหลังลงน้ำอยู่นี่
ไปโดดสไลเดอร์
เอาคือพากันสั่งกับเขา
อ่ะ
กินปลานิ่นว่ะ
สั่งอย่างแน่หรอ
ยังมาสั่งสิเบิ่งว่าสิเอาชุดใดสิเนี่ย
เอา ต้มยำ อ๋อมี ลง โพสต์ด้วยนะครับ บานาน่าบานาน่า มาเลยครับเด้อมาหากินข้าวกินน้ำพักผ่อน สงสัยแพนู้นกำลังจะล่องนะครับ แพนู้นกำลังจะลง กำลังจะออกนะครับ ส่วนเราไม่ออก
หนังนั่นมันหลุดโจกได้น่ะ
ส่วนเราไม่ออกนะครับ เพราะว่าเรากลัวตกน้ำ เราไม่ออกครับกัดออกบ่กัดลงน้ำบ่ลูก กัดบ่ลงบ่
ไปใส่ชุดเก็บก่อน
ว่างๆก็พากันมากินข้าวได้นะครับ
นี่เขานั่งนี่เอากับข้าว
ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ